สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง YouTube ช่องคนแชร์หวยครับ มื้อนี้วันที่ 30 กันยายน 2564 ครับพี่น้องผม ในคลิปนี้ครับผมสินำพาพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์น๊อตตี้ครับพี่น้องผม ชุดเต็มเพิ่นมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสินำพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ขอบคุณแนวทางจากอาจารย์น๊อตตี้ครับที่ให้ผมมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปนี้ครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดบ่อยากพลาดแนวทางดีๆครับผม พี่น้องอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันข้อมูลกันออกไปครับพี่น้องผม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดครับผม มาครับพี่น้องผม บาดนี้มาเริ่มต้นเบิ่งข้อมูลแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์น๊อตตี้กันครับ สำหรับงวดนี้ครับ อาจารย์น๊อตตี้ชอบ 4 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมัก 4 ครับพี่น้องผม แล้วก็ชุด 2 โตครับ 49 42 43 ครับพี่น้อง ชุด 3 โตอยู่แถวล่างครับ 492 493 449 เด้อพี่น้องเด้อ เอา มักตัวใดครับพี่น้องผม พี่น้องท่านใดมักตัวใดกะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ แบ่งปันข้อมูลกันครับผม ส่วนผมนี่มัก 42 กับ 49 ครับพี่น้องผม ชอบ 42 กับ 49 เด้อพี่น้องเด้อ เอา ชื่นชอบตรงกันครับ บันทึกเซฟไว้ครับพี่น้องผม หาลอตเตอรี่กันไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิดแผงก่อน ผมกะคิดว่าน่าจะอั้นนะ งวดนี้ครับ เลขของอาจารย์น๊อตตี้นี่น่าจะบ่พลาดครับ งวดนี้อั้นแท้แน่นอนครับพี่น้องผม งวดที่ผ่านมาของอาจารย์น๊อตตี้เพิ่นกะมา 90 เต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ เอา ดีใจกับพี่น้องท่านใดที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงวดนี้กะเอา เบิ่งเอาพี่น้องผม มักกะจั่งค่อยว่า บ่มักกะปล่อยผ่านครับผมพี่น้อง ส่วนชุดสรุปเพิ่นครับของอาจารย์น๊อตตี้ ชุดสรุปบ่ว่าสิเป็นออมสิน เลขธูป เดี๋ยวอาจารย์น๊อตตี้สิส่งข้อมูลมาให้ ผมกะสิฟ้าวเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โปรดติดตามครับผม สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณแนวทางจากอาจารย์น๊อตตี้ครับผม ที่ให้ผมมาแบ่งปันพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคดีกันสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ